สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลนะคะ วันนี้วันที่ถ่ายคลิปก็คือวันที่ สิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะ นะคะ ก็เอาเลขดีๆมาฝากทุกคน ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดี ถ้าใครอยากจะไม่พลาดแนวทางหวยหุ้นนะคะ สามารถ แอด คิว อาร์ Code เข้ามาด้านนี้ได้เลย หรือจะแอด เข้ามาทาง แอท เอ็ม เค หกห้า ได้เลย มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ ก็ติดตามกันได้เลย ในนี้เราก็จะมีแนวทางของหวยรัฐบาลหวยออมสินให้ตลอดนะคะ ก็ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มก็จะได้ดูคลิปเร็ว ได้ดูแนวทางเร็ว มีลงทุกวันแน่นอนถึง เพราะว่าถึงไม่ได้อัพ YouTube แต่ก็จะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ ส่งเข้าไป ลองไปดูกันได้นะคะ อ่ะ มาดูกันว่าในงวดนี้นะคะ วันที่ สิบหก เมษายน ซึ่งตรงกับวันเสาร์และตรงกับวันพระด้วย มีแนวทางเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไรบ้าง เริ่มกันที่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ได้ไพ่พระนางสุรัสวดีชายาพระพรหมแก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญ การทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ วันนี้เลขที่ตัวเองชอบจะ โอเคค่ะ จะนำสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขคนอายุน้อย วันนี้คนอายุน้อยจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ย้ำวันอังคารให้ซื้อเลขคนอายุน้อย อายุน้อยที่สนิทที่สุดนะ หรือคนในครอบครัวก็ได้ วันพุธให้ซื้อเลขกาลกินีหรือเลขที่ไม่ค่อยดี เลขที่รู้สึกมันเป็นเลขอัปมงคลสำหรับเรา อันเนี้ยจะให้โชคค่ะ ส่วนวันอังคาร เอ้ยไม่ใช่ค่ะ วันพฤหัสกับวันศุกร์สองวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญ วันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพฤหัส และก็คนที่เกิดวันศุกร์ สองวันนี้ลองซื้อกันดูนะคะ เลขการทำบุญนะ ลองดู หรือเลขที่เราไปทำบุญล่าสุดก็ได้ แต่ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้ว แก้วไปทำบุญกับตาพันบุญได้เลข เซียมซี อะไร จำกันได้ใช่ไหม ลองซื้อดูนะคะ แล้วก็วันเสาร์นะคะ ได้ไพ่พระทักษะที่มีศีรษะเป็นแพะ ให้ซื้อเลขการเจ็บป่วยการไม่สบาย วันนี้การเจ็บป่วยการไม่สบายจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ ดูดูไปดูดูมารอบนี้เลขไม่ค่อยจะเป็นเลขดีเท่าไหร่ เป็นเลขค่อนข้างลบหรือต้องทำบุญเยอะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วย แก้วเป็นกำลังใจให้ทุกคน ต้องขออภัยทุกๆคนที่ลงคลิปช้ามากนะคะ หวังว่าคงไม่โกรธกัน ดูแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ให้ทัน บ๊ายบายค่ะ